ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ
ทำสมาธิ แต่คนไม่เคยนั่งสมาธิมันร้อนใจมันร้อน อีก1 นาทีนะตั้งใจ ทดสอบนะ ภาพนี้พระอาจารย์เล่าแบบรวบรัดครับเป็นเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งในพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ครั้งแรกตั้งแต่เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเนี่ย พระพุทธเจ้าเทศครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เรียกว่าแสดงปฐมเทศนา โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่คือใครก็คือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ ห้าองค์นี้เคยดูแลพระพุทธเจ้าตอนที่เป็นเจ้าชายบำเพ็ญทุกขกิริยาครับ หลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เสด็จมาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือท่านโกณฑัญญะนะครับขอบวชเป็นพระสงฆ์องค์แรก วันนี้เป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกนะเขาเรียกว่าวันอาสาฬหบูชานะวันนี้นะ วันขึ้น15ค่ำเดือน8เนี่ยวันอาสาฬหบูชาครับเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน8แล้วก็พระสงฆ์กลุ่มนี้เป็นพระสงฆ์กลุ่มแรกที่พระเจ้าทรงส่งไปเผยแผ่ศาสนา ชุดแรกที่ส่งไปเผยแผ่มีอยู่60องค์นะ5องค์นี้ก็เป็นหนึ่งใน60องค์60รูปนั่นแหละที่ไปประกาศศาสนาครับอันนี้พระอาจารย์ก็ ให้พวกเราจำว่าพระสงฆ์องค์แรกคือใครครับเนี่ย ใครครับบวชก่อนเขาเลยคือใครครับ โกณทัญญะบวชก่อนเขาเสร็จแล้วก็วัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิก็เรียงตามลำดับครับนะ มหาเล็กชื่ออะไรมหาเล็กชื่อนายอะไร นายชื่ออะไร มหาเล็กคนนี้นายอะไร แล้วคนนี้ชื่อพระนามอะไร เจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหมลองเล่าภาพนี้พระอาจารย์ฟังหน่อยที่เหตุการณ์เป็นยังไงครับ เจ้าชายออกผนวดแบบไหนครับวิธีการอธิษฐานเพศทำยังไงครับให้ดูเพราะว่าอะไรครับ เมื่อกี้พระอาจารย์สุ่มแล้วว่าเราไม่ชอบอ่านหนังสือกันใช่ไหมแต่ว่ามีเด็กบางคนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือครับเขาต้องไปหาหนังสือตามกองขยะมา อาจารย์ให้ดูเด็กชายคนหนึ่งครับ นี่ แม่เขาเป็น คนงานก่อสร้างครับ คนงานก่อสร้าง แล้วลูกเนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแบบพวกเราครับดูรูปร่างหน้าตาก็น่าจะรุ่นเรานี่ครับป.4 ป.5 เนี่ยแต่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ แม่ก็ต้องไปทำงานต้องให้ลูกอยู่ที่บ้านนะ เนี่ย แม่ก็ต้องไปทำงานต้องหาเลี้ยงตัวเอง ดูให้ตระหนักถึงว่าทำไมเราต้องดูหนังสืออ่านหนังสือ
เน็ก อย่าออกไปเล่นไหนไกลนะ มันอันตราย
แม่ก็เป็นห่วงใช่ไหม
ได้ยินแม่ไหมเนี่ย
เนี่ย ได้ยินไหมเมื่อกี้นี้ แม่ก็ต้องไปออกไปก่อสร้างทำงานก่อสร้างอะไรเนี่ยลูกก็อยู่ที่แคมป์คนงาน มองด้วยความเป็นห่วง พอแม่ไปแล้วทำไงครับ ไปแล้วครับ มีผ้า มีข้าวห่อไปกิน ลบเสียงหน่อย กลับมาไม่เจอลูกทำไง เอาแล้วเมื่อกี้เห็นผ้าโพกหัวไปเป็นไปลักไปขโมยของเขาแล้วเนี่ยเป็นโจรแล้ว ถามเด็กบอกว่าเห็นลูกป้าไหมไม่เห็น นี่มาคุยกับฝรั่งนะ อันตรายไหม อันตรายนะเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ ฝรั่งน่ากลัวเลยนะ
ไปไหนมา แล้วไอ้ฝรั่งเมื่อกี้เนี่ยถ้าแม่มาไม่ทันอ่ะจับไปขายแล้วปิ๊กจะทำยังไง
ทำไงดีอ่ะ
แล้วเดินมาถามทาง มันถามทางแล้วเรายังจะโกหกอีก
ถามทางไงไม่ได้เรียนหนังสือพูดภาษาอังกฤษได้เหรอ ได้ไหม
ไม่ได้โกหก มึงคุยกับมันรู้เรื่องได้ยังไง ผมพูดได้ โกหกอีก
เด็กชอบโกหกอ่ะ
ไปโรงเรียนมา โรงเรียนที่ไหนกู
ไปโรงเรียนมาว่างั้นนะโกหกแม่นะ
ยังไม่มีปัญญาจะส่งโรงเรียนเลย
นะเด็กบางคนก็ไม่มีปัญญาเรียนหนังสือนะแต่พวกเรามีใช่ไหม
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
อาจารย์ให้เอกสารไปไม่ยอมอ่านนะ
พาแม่เหนื่อยเนี่ย
เนี่ย นิดก็พาแม่มาที่โรงเรียนของมันนะ ไหนโรงเรียนแกอยู่ไหนชี้แม่ดูสิ แม่ก็มาดูโรงเรียนของเจ้านิดนะ สร้างเองนะ สร้างโรงเรียนเอง เป็นเพิงหมาเหงียน มีหนังสือเรียนตำราเรียนมีอังกฤษไหม
ขโมยมาใช่ไหมต
แม่ยังบอกว่าขโมยมาอยู่นะ
อบแม่มา ฮะ ขโมยมาใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยครับ
แล้วมึงไปเอามาจากไหน
เอามาจากห้องสมุดครับ ชี้ห้องสมุดให้แม่ดูครับนะ แม่ก็ไปดูห้องสมุดของเจ้านิดนะเป็นไงดู แม่ขึ้นไปดูห้องสมุดมัน กองขยะดีๆนี่เองนะ ที่เราทิ้งหนังสือนะ มันก็ไปคุยมาอ่าน โอ้ยเนี่ยดู ห้องสมุดหนังสือเยอะเลย โอ้แม่เห็นแล้วเป็นไงครับ
ไปไหนมา ไปโรงเรียนมา
เจานิดโกหกไหมครับ ไม่ได้โกหกใช่ไหมเขามีโรงเรียนของเขาเองเห็นไหมเขาสร้างโรงเรียนเองนะเด็กเขาไม่มีโอกาส เนี่ยเขาสร้างโรงเรียนของเขาเอง แม่เห็นแล้วก็โอ้ยสงสารเลย
คุยกับมันรู้เรื่องได้ยังไง
รู้คุยได้เพราะว่าเจ้านิดเขาอ่าน นะ Where are you นะ อ่านเองพวกเรานี่เอกสารพระอาจารย์ให้ไปไม่ยอมอ่านเลยนะเจ้านิดเอาไปอ่านแล้วถ้าของพระอาจารย์ทิ้งไปเจ้านิดเอาไปแอบไปอ่านแล้ว นะโอเคโอเคเข้าใจ
มึงขโมยมาใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยครับนี่ หามาจากนี้เลยเก็บดึงมาจากตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเล่มมาเริ่มเลย เนี่ยอินทปัญญาก็ทิ้งไว้เนี่ย <laughs> ใช่ไหม ทิ้งไว้ผมเลยเอามาอ่าน แม่ขอโทษนะลูกนะน้ำตาร่วงแล้วแม่ขอโทษนะ เจ้านิดเด็กดีนะ จบแล้วน้ำตาร่วงแล้ว อ้าวไปเรียนหนังสือ อ่านหนังสือเยอะๆเดี๋ยวเจ้านิดเอาไปอ่านหมดนะ